เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2567 ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ประชาชนคาดหวังว่าจะยังเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลหรือไม่โดยนางสาวแพทองธารค่ะก็ตอบว่าแน่นอนตนก็คาดหวังเช่นกันพร้อมถามย้ำว่านโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาเรื่องนี้ยังเป็นนโยบายหลักอยู่หรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวค่ะว่าในคอนเซปต์ยังมีอยู่แน่นอนแต่จะมีการปรับรูปแบบตอนแรกจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเราก็มีการวางแผนว่าจะมีการจ่ายเป็นเงินสดด้วยแต่ก็รอดูว่าอะไรที่ต้องแก้ในรายละเอียดและแน่นอนว่าต้องแก้ส่วนนายวิสุทธิ์ ไชยณรุณประธานวิปรัฐบาลออกมาระบุโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสแรกจะจ่ายเงินสดส่วนเฟสที่2จะปรับรูปแบบเหมือนกับเฟสแรกและอาจจะมีการแบ่งจ่ายตามงบประมาณนั้นนางสาวแพทองธารกล่าวค่ะว่าใช่แบบนั้นเลยแต่ขอให้รายละเอียดชัดเจนก่อนเพราะกลัวพูดไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดเดี๋ยวจะโดนหาว่าพูดไม่ตรงเราต้องทำการบ้านกันก่อนค่ะ